สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางดับหน่วยบนผมให้เป็นสูตรที่2แล้วกันนะครับผมนะแนวทางดับหน่วยบนสูตรที่2ก็จะเป็น10ครั้งที่3บวกด้วย2คงที่นะครับใช้หลัก10ครั้งที่3บวกด้วย2คงที่31กรกฎาคม66เป็นสถิติตั้งต้นที่จะนำเสนอนะครับ8 2เป็น10 0ดับนะครับหลักหน่วยบนมาที่เลข3 0ดับอยู่นะครับนะ0ดับอยู่นะ16สิงหา8 2เป็น10 0เลขดับนะครับหลักหน่วยมาที่เลข2นะครับผมนะ0ดับอยู่แล้วก็ในส่วนของ1กันยานะครับมาที่ในส่วนของ3 2เป็น5นะครับผมนะ3 2เป็น5ดับนะครับมาที่เลข8หลักหน่วยนะครับ5ดับอยู่นะครับ5ไม่มาหลักหน่วยนะครับผมนะหน่วยบนนะ16กันยา92 11ได้1เป็นเลขดับ8 1 2หลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข1ดับอยู่นะครับเลข1นะ1ตุลานะครับผมนะ42เป็น6นะครับ42เป็น6 6ดับนะครับมาที่202หลักหน่วยเป็นเลข2 6ดับอยู่นะครับและก็ในส่วนของวันที่16ตุลานะครับผมนะ22เป็น4นะครับนะ4ดับมาที่เลข6นะครับ4 4 6หลักหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข4นะครับ4ดับอยู่แล้วก็1พฤศจิกา72เป็น9นะครับ9หลักหน่วยนะครับมาที่เลข1นะครับนะ9ดับอยู่นะครับก็จะเป็น951หลักหน่วยนะครับ9ดับอยู่ไม่มาหลักหน่วยนะครับแล้วก็16พฤศจิก12เป็น3 3หลักหน่วยบนนะครับ3ไม่มาหลักหน่วยบนนะครับ3ไม่มาหลักหน่วยบนตรงนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ